สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน คิมเบอร์ลี่เปิดใจไม่ชอบล้างจานเพราะไม่อยากเปื้อนเศษอาหาร อีกไม่นานเกินรอก็จะขึ้นแทนเจ้าสาวป้ายแดงแล้วสำหรับนางเอกสาวคนสวยคิมเบอร์ลี่หวานใจของหมากปริญหลังจากที่ฝ่ายชายได้ทำเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานอย่างโรแมนติกแฟนคลับหลายคนก็ออกมาแสดงความยินดีกันอย่างล้นหลามรวมถึงเพื่อนคนสนิทในวงการอีกด้วยล่าสุดคิมเบอร์ลี่ได้ออกมาเปิดใจเผยว่าทำหน้าที่ความเป็นแม่บ้านได้ทุกอย่างยกเว้นล้างจานโดยเธอให้เหตุผลว่าคือคิมทำอะไรได้หมดยกเว้นล้างจานยืนยันว่าไม่ล้างคือพี่หมากเขารู้อย่างเขาไม่กลับบ้านสามวันและเขามาเห็นจานคือมันก็อยู่อย่างนั้นสามวันซื้อเครื่องล้างจานแก้ปัญหาก็ไม่ค่ะเพราะว่าใช้เครื่องเราก็ต้องเอาเศษอาหารออกก่อนอยู่ดีเมื่อเราก็ต้องเปื้อนเศษอาหารอยู่ดีคือคิมไม่เคยล้างจานมาตั้งแต่เด็กอยู่แล้วพี่น้องทุกคนจะรู้ว่าคิมไม่ล้างจานแต่คิมจะดูดฝุ่นกวาดบ้านถูบ้านคือได้หมดพี่หมากก็บ่นอยู่เหมือนกันแต่เขาก็ต้องทำบ่นไปล้างไปแล้วท่านผู้ชมล่ะครับท่านไหนไม่ชอบล้างจานกันบ้างสามารถคอมเมนต์กันได้นะครับว่าเพราะอะไร ขอขอบคุณข้อมูลจาก ซี นิว ไนน์ ไนน์ ขอบคุณครับ